สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เนตรมาสอนการเข้าเว็บไซต์ Srikrungexpo นะคะ เพื่อที่จะไปนำบทความนะคะในเว็บไซต์ไปโพสต์ในช่องทาง ไลน์ หรือ Facebook นะคะ แต่วันนี้สอนโพสต์ในช่องทาง ไลน์ ก่อนนะคะ เราไปที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Srikrungexpo ค่ะ ด้านบนนะคะ เปิดเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นคำว่า Member Login นะคะ กดเข้าไปค่ะ จะเห็นคำว่า Member Login นะคะ แล้วก็เราใส่รหัสของตัวเองพร้อม Password ลงไปนะคะ นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เจอหน้านี้เนาะ เรามองด้านขวาบน ด้านขวามือด้านบนนะคะ เห็นคำว่าบทความค่ะ นะคะ พอมาถึงหน้านี้แล้วเราจะเห็นบทความที่พี่ๆผู้นำได้เขียนบทความไว้นะคะ เราเลือกตามที่เราชอบเลยว่าเราจะนำบทความไหนไปโพสต์นะคะ นะสมมตินะคะ พี่เนตรเลือกบทความนี้นะคะ บทความนี้ คนสองกลุ่มคุณอยากเป็นคน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะคะ เราก็กดตรงสี่เหลี่ยมด้านนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วกดคำว่าคัดลอก หลังจากนั้นเราปัดหน้าจอออกนะคะ แล้วเราไปที่หน้าหลักไลน์ มองขวามือด้านบนนะคะ ตรงรูปโปรไฟล์ตัวเองค่ะ คลิกลงไปนะคะ พอมาเห็นหน้าโปรไฟล์ของตัวเองแล้วมองด้านล่างสุด เห็นคำว่าโพสต์ไลน์วูม แล้วก็กดลงไป พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เรามองด้านขวามือบนอีกนะคะ เห็นเครื่องหมายบวกเนาะ เห็นคำว่าโพสต์ค่ะ แล้วกดไปที่โพสต์ นำข้อความที่เราคัดลอกมาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเนื้อหาที่พี่เนตรคัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้เรื่องเอ่อเลือกที่จะให้ชีวิตเปลี่ยนนะคะอะพอมาถึงตรงนี้แล้วเรากดโพสต์นะคะอ่าเห็นไหมคะ ได้แล้วเป็นเนื้อหาที่เราคัดลอกมา เราก็มาดูว่าเราที่เราโพสต์เรียบร้อยถูกต้องไหม เป็นชื่อของเราไหมนะคะ ตัวนี้เนตจะคลิกให้ดูนะคะว่าตรงตรงที่อ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนสองกลุ่ม คุณอยากเป็นคน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เราก็คลิกลงไป เห็นไหมเราสามารถนำไปโพสต์ได้นี่คือเบอร์โทรเนตรนะคะ เราเลื่อนไปด้านล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาการเขียนบทความของพี่ของเอ่อพี่บัวโชติกานะคะ เราเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงไปนะเป็นด้านล่างสุดนะคะ ก็จะมีหากใครสนใจทำงานนะคะ ก็จะมีหากใครสนใจทำงานลงทะเบียนรับเว็บไซต์นี้ก็คือใส่ชื่อนามสกุลหมายเลขและ ไอ ดี แล้วก็ส่งมาหามาหาเรานะคะ หรือเขาอาจจะโทรหาเราตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการโพสต์ข้อความในช่องทางไลน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ